3 เรื่องต้องรู้ก่อนซื้อประกันชีวิต ข้อ 1 ประกันชีวิตเป็นสินค้าสำหรับบริหารความเสี่ยง ประกันชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ไปสร้างผลประโยชน์ หรือไปทำกำไรสูงสุด ไม่ใช่สินค้าที่จะทำให้คุณร่ำรวย แต่เป็นสินค้าที่ทำให้คุณเนี่ยไม่อับจนหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการจากไปก่อนวัยอันควร หรือความเสี่ยงที่เรามีอายุยืนยาวเกินไป ประกันชีวิตสามารถรองรับความเสี่ยงในส่วนนี้ได้ 2. ประกันชีวิตมีหลายแบบ เลือกให้ดีก่อนทำ ประกันชีวิตผมแบ่งออกเป็น 5 แบบหลักๆ แต่ละแบบมีข้อดี ข้อจำกัด และการนำไปใช้ที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้ทุกคนได้ศึกษากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้จะลอง ยกตัวอย่างง่ายๆสักตัวอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าวันนี้เรามองหาความคุ้มครองสูงๆ ต้องการสร้างมรดก โดยใช้เงินเนี่ย น้อยๆ หรือจ่ายเบี้ยต่ำๆ อาจจะต้องไปมอง ประกันแบบตลอดชีพ หรือถ้าเราสามารถรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้น ต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น ก็อาจจะไปลองดูประกันควบการลงทุน หรือที่เรียกกันว่า Unit Link ข้อ 3 ถ้าเราไม่สามารถทำตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันชีวิตได้ ผมบอกเลยว่าไม่คุ้ม รูปแบบของประกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีการกำหนด เวลาการชำระเบี้ย ระยะเวลาการคุ้มครอง แล้วก็จำนวนเบี้ยมาอย่างชัดเจน ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำประกันแบบสะสมทรัพย์ ปีละ 20,000 ถ้าเราไม่สามารถทำตามเงื่อนไขของเขาได้ ที่ต้องจ่ายเบี้ยทุกปีทุกปีเนี่ย สมมติในปีที่ 2 เราต้องการจะยกเลิกหรือเวนคืนกรมธรรม์ กรมธรรม์เนี่ย ในปีที่ 2 อาจจะไม่มีมูลค่าเลยก็ได้ ตัวนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ดูเงื่อนไขให้ดีก่อนที่จะทำ แต่การยกเลิกกรมธรรม์ก่อนครบสัญญาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามี ข้อด้อยเสมอไป ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรา จ่ายไประยะเวลาหนึ่งที่มันถึงจุดคุ้มทุนแล้ว เราต้องการเวนคืนเงินตรงนี้กลับมา แล้วเราสามารถทำประกันรูปแบบใหม่ที่มันใช้เงินเท่าเดิมหรือว่าเงินน้อยลงแต่ได้ความคุ้มครองที่สูงขึ้น ในส่วนตรงนี้ก็ สามารถบริหารจัดการได้ เราต้องปรึกษาตัวแทนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นมืออาชีพเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของเรานะครับ ก็ผมฝากไว้ก่อนที่จะทำประกันเนาะต้องมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ หากใครชอบความรู้และก็ สนใจเรื่องประกันเนี่ยสามารถติดตามผมได้ที่เพจประกันเรื่องง่าย by โค้ชต้น หรือช่อง YouTube ประกันเรื่องง่าย แล้วเจอกันครับ